สวัสดีครับ เจอเจอกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับช่อง Jassada Sangdee ครับผม กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับพี่น้อง วันนี้ พาพี่น้องมาขัดเฉลยครับผม จะเอาเฉลย ไอ เอาเฉลย สองกุกเต็มครับผมนี่ครับปอกปอกขาแดงนี่ครับ เฉลยเจ้ากาที่ต่อได้มือวันก่อนเนี่ยครับผม ขึ้นกรงได้นะครับเนาะเพราะว่านกตัวนี้โอ้เสียงเสียงเหียกมวนครับผม เสียงเหียกมวน เสียงกลางไปใหญ่ นะครับ อืมมาตีเขาอีกต่างหาก นะครับ นกเฉลยอยู่นี่ก็มีประมาณ มีหกโตครับพี่น้องหมู่บ้านนี่เขามาสี่ครับผม ก้อนหน้าก็มีสองครับผม ก็มีเฉลยของเจ้ารถถังนะครับเฉลยรถถังแล้วก็เฉลยของเจ้า บุญเติมครับผมแล้วก็เจ้ากายตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะ นะครับ สวยครับเฉลยนี่ที่คัดไว้นี่มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นครับพี่น้อง นี่นี่นี่ตัวนี้แห้งคักครับผม ตัวนี้แห้งแห้งนอนอยู่ด้านบนเลยครับนอนอยู่นู้นอยู่ดินบน ข้างบนนะ บนได้ลงมาเลยสวยครับผม มีแข้งแตกอยู่ตัวหนึ่งจานอันเราจองไว้ตัวหนึ่งพี่น้อง อืม นี่ครับ เจ้าขาแดงนี่เป็นเฉลยของเจ้ากา สองกุกเต็ม อืม ครับเดี๋ยวจะเอาใส่กรงไว้ครับพี่น้อง กรงนี่ผมก็เตรียมไว้แล้วครับผม เตรียมไว้แล้วครับผมมีกรงวางอยู่ใบหนึ่งเอามาแต่น้ำจานอันนะครับผมกรงห้างๆครับพี่น้อง เอามาใส่ไว้ครับผมเอามาช่ำเบิ้งครับผมสองกุกเต็มนะครับเหียกเหียกมวนครับนกตัวนี้เหียกมวน โถโถโถ เลยครับ ไปตามเอา จากนั้นไปยองจนมุนแล้วเหรอครับสองมือสามมือไปยองจนมุนแล้วว่าได้ครับผม เอาเจ้ากาไปหมู่บ้านเลยนะครับพี่น้อง เจ้ากาไปหมู่บ้านนี่ได้มา โอ้ เอามาช่ำไว้ลองเมืองครับผมมักมักมักผมเป็นคนมักนกเสียงกลางใบใหญ่นะครับผม นกนกเสียงกลางใบใหญ่ ช่ำไว้เบิ้งครับผมโอ้นก ช่ำไว้เบิ้งครับเป็นยังไงบุ นี่ถ้าเสียเอานกใส่ครับเตรียมพร้อมไว้เบิดแล้วครับผมนกไม้เนี่ยผมจะเอาผ้าคลุมไว้ในจักน้อยเนาะครับ เอาผ้าคลุมไว้ในจักน้อยให้มัน จนว่าจะพัดคนบ้านหมดแล้วครับผมยังว่าจะเอาผ้าคลุมออก แล้วก็ปล่อยโล่งๆเนาะครับแล้วก็ปล่อยโล่งๆอยู่กันเลยพี่น้อง พี่น้อง นั่นขึ้นได้ที่แล้วครับผมพี่น้อง ครับ มีโซนข้างหลังครับพี่น้องรู้ว่า นกไม้ล้วนๆครับผม <laughs> นกไม้ล้วนๆครับผม นกไม้ล้วนๆนะครับที่เด็ดครับผมที่เด็ด <laughs> ขัดไว้นะครับเนาะ ตามสไตล์ตามสเต็ปตามความมักตามความชอบของเจ้าของนะพี่น้อง นะครับ จานท่านใดก็ได้มักจังใดก็คัดเอาครับผม เนาะ ครับสายทุ่งนาผมสายทุ่งนาครับผม สายทุ่งนาครับผมข้างนี้ บ่กล้าเข้าในเมืองปานใดครับผมพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็บ่ได้ออกต่อนกครับผมไปแต่เช้าพี่น้อง ไปแต่เช้า ครับไปแต่เช้าพุ่นละแป๊บหนึ่งกับจานอัน นี่ครับผม สะเลยตัวนี้สองกุกครับพี่น้องนี่นี่นี่ ขาแดงๆนี่ครับผม ผมเอาเคเบิลไทยมัดไว้นะครับตัวนี้ ผมว่า เบิ่งไล่ครับผมพี่น้องเบิ่งไล่ครับผม เบิ่งไล่ครับเบิ่งไล่ อืมอืม อืม ว่าบักนี่คือหายแต่ว่า บอกปอกขาเลี้ยงเอ้ยปอกขาเลี้ยงนี่บอกแข้งแตกนี่ว่า ครับพี่น้องนี่บอกปอกขาเลี้ยงนี่แข้งแตกสุดไกลคือไกลครับผม ตีนกเขาอยู่เก่าอีกตั้งหาก โอ้ ครับ สภาพหลังบ้านพี่น้องโอ้หลังบ้านกันนี่ครับผม อัพอัพไว้นะครับ อัพอัพไว้หลังนกหลังบ้านเนี่ยอัพอัพไว้ครับพี่น้อง ครับ อัพไว้ช่ำไว้ครับผม นกนกชุดนี้ครับมีแต่โตสวยๆทั้งนั้นเลย ครับ มีแต่โตงามๆสวยๆทั้งนั้นเลย เนาะพี่น้อง ไปได้คัดไว้จัดอันเราสิมาเอาอยู่ครับตัวหนึ่งคู่ใน ตัวหนึ่งคู่อยู่ในเนี่ยพี่น้องคู่อยู่ในกรงร่วมครับผม ผมนั่งเล่นอยู่หลังบ้านเนี่ย เมื่อเที่ยงเนี่ยคุยคู่ในกรงร่วมเลยครับผม ไอ ตัวเฉลยตัวที่สองของเจ้าไอ้รถถังครับผม จำได้เลยตัวนั้นตัวไล่ใหญ่ๆครับสนับปีกสวยๆคู่ใส่เขาเกิดเกิด จะเป็นคู่อ่างนะวะบ่แมนบ่แมนครับบ่แมนคู่อ่างครับ คู่ธรรมดาคู่สองพยางค์ บ่ได้มีหนุนมีหยัง นะครับ เอาครับเดี๋ยวอีกสักน้อยครับผมเดี๋ยวผมจะจับนกเดี๋ยวเอาอาหารเข่าก่อนพี่น้อง เอาอาหารเข่าจักน้อยแล้วก็สิจับได้บัก สองกุกสองกุกเต็มนะครับสองกุกเต็มเม็ดๆแล้วก็ ครับแล้วก็สิใส่กรงไว้นะครับ นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้เลยครับพี่น้องนี่เบิ่งไล่ครับเบิ่งไล่ครับ เบิ่งไล่พี่น้องเบิ่งไล่ อืม นี่ รอครับผม ช่ำไว้ ช่ำไว้พอได้ ทั้งมีโอกาสก็จะเอาไปไว้ บ้านนอกครับผม เนาะ แต่ว่าเห็นอาจารย์แต่ละท่านก็อยากได้อยู่ครับผม จังค่อยมาคุยกันครับ นกโซสิต่อได้เนาะพี่น้องนี่ โซสิต่อได้กับกรงไอ้ตัวไม้นี่โอ้ สำคัญอีหลีตัวไม้ก็คือตัวไม้นี่แหละครับนกที่ได้มาเลี้ยงก็คือตัวไม้นี่แหละครับ สำหรับพวกผมนะครับในการต่อนี่ ครับ นกมันบ่ช้ำครับผม ถ้านกมันบ่ช้ำเนี่ยกรงรวมใหญ่ๆจังซี่มันก็บินจังซี่ล่ะพี่น้อง นะครับอาหารครับผม ดิน น้ำ ข้าวเปลือกนะครับเม็ดวินเลดครับผมพี่น้อง กรงรวมนะครับให้มันกินอย่างอิ่มๆเลย คือหนึ่งเนี่ยพี่น้องเอาใส่กรงรวมไว้อะเบิ่งวิวัฒนาการจากมื้อสองมื้อเนาะครับก็ดีกันหนึ่ง นกสิได้กินอาหาร นะครับ ได้กินอาหารแล้วก็มีโตโตพามันกิน เนาะพี่น้องมันมาอยู่ในกรงอะมีโตพามันกินมีโตโตพามันกินน้ำเนาะครับ จักมื้อหรือสองมื้อ ที่เรามีกรงรวมไว้เนี่ยดีที่สุดนะพี่น้อง เพื่อหยังเนาะครับเนี่ยคือผมว่าล่ะนกใหม่นี่ ถ้าเอาไปใส่กรงเลยเนี่ยหนึ่ง สิยังบ่รู้จักว่าอาหารอยู่หม้องใด เนาะครับ หนึ่งอาหารอยู่หม้องใดสองน้ำอยู่หม้องใด นะครับดิน นะครับ ต้องอย่าขาด ต้องให้มันกิน สวยครับเดี๋ยวสิคัดออกเนาะพี่น้องคัดใส่กรงไว้ครับผม ตัวเฉลยของเจ้ากาตัวตัวไม้แหละครับนะครับสำคัญคือตัวไม้แหละต้องเอาตัวไม้ไปก่อนนะพี่น้อง ตัวอื่นก็นี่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 พี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ครับคู่ ตัวนี้ครับคู่ครับผม ตัวนี้ครับคู่มาเที่ยงเนี่ยครับผม เบิ่งไล่ครับเนี่ย ตัวเฉลยตัวที่สองของไอ้ พี่น้องเฉลยของตัวที่สองของเจ้าไอ้ รถถังพี่น้อง คน ราชนาปีก มั่ว เอาครับผมพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตคัดนกจักบาทก่อนครับผมเอานกใส่กรงก็แป๊บหนึ่งครับผมพี่น้องครับพี่น้องที่นี่ เตรียมกรงไว้เรียบร้อยครับผม มีดินครับผมข้าวเปียกครับผม วินเลดเล็กน้อยครับผมน้ำพี่น้อง นะครับ เตรียมไว้แล้วครับ เดี๋ยวจะคัดเอา ครับ เฉลย ของเจ้ากาครับสองกุกเต็ม มาขึ้นกรงไว้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ใส่วุ คุณนะ ตัวใดวุ โอ้โหครับนอนอยู่ข้างบนสุดๆครับผมนอนอยู่ข้างบนนะพี่น้อง ขึ้นกรงไว้ครับผมพี่น้อง ผมมักเสียงมันครับนกตัวนี้เสียงอยู่ในป่า มีไปกับจานอันเนาะครับไปนั่งฟัง ไปกับจานอันไปนั่งฟัง ไปนั่งฟังครับผมยังมักครับผม ไปงวดแรก งวดสองจานอันไปกับกับน้องชัยครับผม ไปตามกับน้องชัยบ่ได้ ผมก็บอกให้ขึ้น จนมุนหมดแล้วครับ บ่ได้ครับผม หมู่บ้านนี้ไปเอามา เรียบร้อยเลยครับผมโอน นอนอยู่ข้างบน เอาครับพี่น้องเดี๋ยวจับก่อนครับผม จับแล้วก็จะมาเบิ่งตัวตนชัดๆกันว่าเป็นยังไงเนาะครับพี่น้อง สองกุกเต็มนะครับเรียกโอ้มวนครับ หันกับมวนเต็มแม็กเลย นะครับเอามาช้ำเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ ผม มันสิมวนก็ยังอยู่ในป่าบ่แต่ว่านกบ่โตใหญ่หรอกครับก็คือเห็น ตอนนั้นก็นกก็บ่โตใหญ่เนาะครับพี่น้อง อยู่ในป่าก็บ่โตใหญ่ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเอามาช้ำเบิ่ง ครับนกไม้ครับวารันตีบ่ได้ดอกครับพี่น้อง แต่ละโต โตขันม้วนๆลงจากต้นมาลงจากป่ามาขี้ละหายก็มี เนาะครับขี้หายก็มีบ่เป็นตาเอาก็มีสนับปงสนับปีกบ่ดีก็มีนะครับ แต่ว่ามันก็สิพู้นนะครับขนาดมาว่านนี่พู้นน่ะไปนอนอยู่สูงๆพู้นน่ะครับพี่น้อง พู้นน่ะ มันตะเก่งอยู่นะหมอนี่ เอาครับแป๊บนึงครับผมจับใส่กรงก่อนครับพี่น้อง ช้ำไว้ ครับผมพี่น้องเบิ่งตัวตนชัดๆครับผม สองกุกเต็มนะครับเหียกมวนๆครับผม นกใหม่ๆเนี่ยผมสิมักเอาขาคุ้มไว้ก่อนพี่น้อง กันมันซ้อครับผม สิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะเอาช้ำเบิ่งครับผม เบิ่งครับผมเบิ่งลายพี่น้อง บ่ค่อยปานใดนะนกบ่ค่อยดิ้นปานใด เดี๋ยวช้ำดูครับพี่น้อง ตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ตัวนี้ เก็บหางดีดีครับนกตัวนี้ ครับ อืม อืมอืม นี่ครับ สนับปีกพี่น้องเบิ้งสนับปีกครับผม นี่ละ ตัวนี้ละตัวหมายครับผม ได้ตัวหมายมาช่ำนี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้องครับผม นะครับ เบิ่งไล่ ข้างบนนี่มีหมดงามอยู่ครับหม่องเถาหม่องเถาครับหม่องไล่เนาะ มีหมดงามลงมาเลี้ยงอยู่ครับพี่น้อง สองกุกเต็มนะครับเหียกโอ้มวนครับ นี่ครับผม แต่ว่าคาลุ่มหรือบ่คาลุ่มตอนนั้นฟังอยู่ป่านี่ คือมันเต็มแม็กไหมพี่น้องเหียกกับมวนขันกับมวนนะครับ เต็มแม็ก สองกุกก็เต็ม นะครับเหียกกับมวนนะครับ โอ้หมู่บ้านนี่ ใส่เอาใส่เอาตอนแก่เข่ามาเนาะ สายหมอบ เต้นอุตลุดเลยพี่น้อง ดีใจหลาย นกป่าครับขนนกป่าอยู่ครับพี่น้องรอเบิ่งขนนกบ้านนี่เป็นจั่งใดเอามาช่ำไว้ ครับ ใส่กรงไว้ กรงก็ห่างๆหรอกครับผมพี่น้อง นะครับกรงก็ห่างๆหรอกครับใส่ไว้ โอ้แต่ว่ากินข้าวเปลือกเต็มเหนียงเลยครับผมนี่แหละครับเนี่ย คือประโยชน์ของไอ้กรงรวมนะพี่น้องได้มามาพักไว้มือหนึ่งนี่ นะครับ พักไว้มือหนึ่งไอ้โตมันอยู่ก่อนแล้วมันจะพากินข้าวกินอาหารกินน้ำ ไอ้นี่มาอยู่กรงเดียวแล้ว โอ้ ผมว่าเป็นตาง่ายอยู่ครับนกตัวนี้พี่น้องเป็นตาเลี้ยงง่ายอยู่ครับ สนับปีกปลาพี่น้องเบิ้งครับ นี่ครับสนับปีกปลาบ่ทันได้ บ้านก็อยู่ที่ก็นี่อยู่แล้ว นะครับเนาะ โอ้ สวยสวยสวย ลองช่ำเบิ้งครับบ่ได้วารันตีได้หรอกครับว่านกไม้เป็นจั่งใดเนาะครับ เล่นอยู่ในป่ากับเฮามาเลี้ยงแล้ว ขึ้นแล้วสุดสิเลี้ยงขึ้นขึ้นแล้วสิเป็นจั่งใดก็ต้อง คอยตามเบิ่งเนาะครับ หลายๆตัวเลี้ยงแล้ว บ่ขึ้นก็ปล่อย นะครับ ตัวใหม่มาช่ำเบิ่งนะครับ นะครับสเต็ปนะครับ สเต็ปการหานกมาเลี้ยง หานกมาช่ำ แต่ว่าเก็บหางดีครับนกตัวนี้ เบิ่งแล้ว นะครับ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งลายเอาเลยครับ เบิ่งลายเอาเลยครับพี่น้อง นกไม้เนาะครับ ผมก็ย้ำคือเก่าล่ะครับ ว่านกไม้นี่ เฮายังการันตีบ่ได้ครับว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ก็เอามาช้ำเบิ่งครับเดือนเดียวสองเดือนน่ะรู้เรื่องเลยพี่น้อง หนึ่งเดือนสองเดือนนะครับ หรืออาทิตย์หนึ่งขันแล้วก็มี พี่น้องนกไม้นี่ แล้วแต่หม่องแล้วแต่ใจของแต่ละโต นะครับแล้วแต่ใจมันนะครับ เอาครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี หรืออาจารย์ทุกท่านที่ชมช่องผมอยู่นี่พิจารณาเบิ่งนะพี่น้อง ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ เบิ่งลายเบิ่งโตตนนะครับนกก็บ่โตใหญ่ปานใดครับกลางๆครับผมพี่น้องนกกลางๆครับผม บ่โตใหญ่ปานใดดอกครับ อืม เอา ครับ ใส่กรงไว้แล้วเดี๋ยวสิเอาช่ำไว้พี่น้องช่ำไว้เบิ่งวิวัฒนาการของมันเนาะ ครับผมเบิ่งวิวัฒนาการของมันแต่ว่า รู้จักแล้วล่ะครับว่าอาหารอยู่หม้องใด เข้าในกรงก็กินได้ละ ครับใส่กรงห่างๆไว้ก่อนพี่น้อง นี่ก็มาเบิ่งในกรงรวมอีกครับผมที่นี่ ก็สิมี โตจานอันว่าสิมาเอาเนาะครับ เจ้าปอกขาขาวนี่นี่ตัวนี้ครับผมนี่ ตัวนี้ครับคู่ใส่เขาบางเที่ยงเนี่ยผมนั่งอยู่หลังบ้านเนี่ย โอ้ยว่ะห่านี่ นะครับเฉลยตัวที่สองของเจ้าไอ้รถถังนี่ครับผมยืนอยู่นี่ เบิ่งมาดมันยืน นกสายทุ่งครับพี่น้องนกสายทุ่งครับผมแต่ว่านกดอนนี่เคยเอามาแล้วครับผม เอามากะ เสียงใหญ่ๆนะครับเอามาแล้วก็ อาทิตย์หนึ่งขันเลยครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม อาทิตย์หนึ่งขันเลยตัวนี้เสียงใหญ่สองกุกครับผม นี่ นี่ครับผม นกไม้ครับผม แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เหียกในถุงครับผม ที่เหียกในถุงเนาะพี่น้อง ส้นนกไม้ครับผมหลังบ้านส้นนกไม้ครับช้ำนกไม้ไว้เบิ่งวิวัฒนาการของมันเนาะพี่น้อง ว่าดอนใดมันสิเป็นต่อหรือว่าเป็นต่อปีนี้อ่ะปีที่แล้วอ่ะคัดได้ ก็บ่กี่โตครับ นกเฉลย นะครับ คัดได้บ่กี่โต นกเฉลย แต่ตัวนี้เหียกเหียกในถุงครับพี่น้องเนี่ยตัวนี้เหียกในถุงครับ เดี๋ยวช้ำเบิ่งเบิ่งช้ำเบิ่งไว้เบิ่งครับผม แล้วดูนี่ เป็นเฉลยของไอ้เจ้ารถถัง เฉลยของเจ้ารถถังทั้งสองตัวละพี่น้องนี่ตัวนี้หนึ่ง นี่เฉลยตัวแรกนี่เฉลยตัวที่สองนะครับ เฉลยตัวที่สามเพิ่นเอาไปแล้วครับผมไปทางชลบุรีครับพี่น้อง ตัวแรก มานี่ก็ หมู่บ้านนี่ก็อยู่นี่ก็เต็มเบิดครับเฉลยของเจ้ารถถังเบิดล่ะ เอ้า ไอ้บอกปอกขาเหลืองเออ ก็บอกนี่จองหองครับผมบอกเฉลยตัวแรกหมู่บ้านนี่จองหองพี่น้อง นี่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 ครับเนี่ยตัวนี้ จองหองเออ อันนั้นบอก แข้งแตกครับอยู่ข้างใต้ ครับพี่น้อง ข้างบน นี่ตัวนี้จานันแล้วว่าเราจะมาเอาครับผม ครับ เอาโอเคครับผม จังไดก็ขอฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมื้อนี้คัดนกขึ้นกรงครับพี่น้อง ตัวหมายคัดตัวหมายขึ้นกรงช้ำไว้เบิ้งเนาะครับพี่น้อง บ่ได้ออกต่อนะครับไปเศร้าแป๊บนึงครับ แป๊บนึงอ่ะโอ้ ตัวนี้จองหองว่ะ เออ ไล่ตีเขาปั๊บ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 เลย โอเคครับจังไดก็ขอฝากติดตามนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม ช่อง Jassada Sangdee ครับ ขอฝากติดตามขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ให้น้ำเน่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม คลิปนี้ซ้ำนี้เนาะครับพี่น้องสุดท้ายแล้วผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ